สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเพจ We Shoot Steel Ball นะครับ คลิปนี้ก็จะมาส่งยางให้กับลูกค้านะครับผม ตัวนี้เป็นยางยาวธรรมดานะครับ ความหนา 0.65 นะครับ สเปค 20 13 250 นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ยางสูตรนะ เป็นยางยาวธรรมดานะ 5 คู่นะครับ มัดหนังรองเรียบร้อย พร้อมยิงนะครับเพจผมไม่ใช่ขายแค่ยางสูตรเท่านั้นนะ ขายยางยาวธรรมดาด้วยนะครับผม ยางยาวแบบเนี้ยผมก็ขายนะครับ มีแต่ว่าสั่งมาไม่เยอะนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะเล่นยางสูตรกันไงนะครับ ก็ถ้าของหมดก็ถ้าอยากจะสั่งจริงก็ต้องรอครับ 14 วันนะครับ ก็ยังไงทักมาได้นะครับ ทักมาได้จะเอายางยาวธรรมดา จะเอายางสูตร หรือว่าจะสั่งลูกเหล็ก ก็ทักได้ ทักมาสอบถามกันนะครับ ราคามีบอกในวิดีโอนะครับ กดหยุดวิดีโอดูได้นะครับ หน้าคลิปเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมส่งให้นะครับ ส่งทุกวันนะครับ ส่งตลอดนะครับโอนก่อน8โมงเช้านะครับ จะส่งให้วันนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเลย8โมงเช้าไปแล้วต้องส่งวันถัดไป ถ้าติดวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ก็ให้ส่งวันที่มันส่งได้นะครับ เพราะว่าผมส่งไปรษณีย์นะครับ ส่ง EMS ไปรษณีย์ไทยนะ ด่วนพิเศษนะครับ ก็ยังไงเข้ามาคุยกันแล้วกันนะครับ ราคารายละเอียดอะไรก็เดี๋ยวผมแจ้งในแชทแล้วกันเนาะนะครับ โอเคครับผม